สวัสดีค่ะทุกคน ทริปสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้Pook2Go ก็จะ bye bye ปารีสแล้วค่ะ วันนี้คุณก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะนำพาพวกเรานั่ง metro ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ สถานีรถไฟของปารีสค่ะ ที่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะคะ แต่เรามาดูเวลากันแล้ว เรายังมีเวลาเหลือในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นรถไฟกันประมาณบ่าย 3 โมง ตอนนี้เราก็เลยเอากระเป๋านะคะ มาฝากไว้ที่ล็อบบี้ก่อนค่ะ คุณเขาก็ดำเนินการให้ แล้วเราก็ไปชิลๆกันที่ร้านญี่ปุ่นในปารีสค่ะ น่ารักมากเลยนะคะในการจัดร้าน Pook2Go เห็นแล้วก็เลยต้องจับคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกับหอไอเฟลนะคะ นี่ให้ทุกคนได้ชมภาพบรรยากาศของร้านกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะที่Pook2Go ตกใจมากเลยคือ ทางร้านเปิดเพลงไทยด้วยนะคะ เป็นเพลงไทยน่ารักน่ารักสมัย RS และก็ยังมีรุ่นอามิกาเซ่ด้วยนะคะ ก็แปลกใจเหมือนกัน สงสัยทางร้านเห็นจังหวะเมโลดี้น่ารักน่ารัก ก็เลยเอามาเปิดแน่ๆเลยค่ะ ทางPook2Go ก็เลยเก็บภาพไว้ซะเลย แต่คงโชว์เสียงไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องนั่ง metro นะคะ กลับกันละค่ะ เพราะว่าใกล้จะบ่าย 3ละ แล้วก็มาที่สถานีรถไฟที่ใหญ่ของปารีสนะคะ เตรียมตัวที่จะกลับกันแล้วค่ะ จบทริปปารีสที่สุดแสนจะประหยัดของพวกเรา ตอนที่Pook2Go นะคะ ยืนถ่ายคลิปวิดีโอ คุณเขาก็จะยืนระวังไว้ให้นะคะ เพราะว่าที่นี่จะต้องระมัดระวัง เพราะว่าความปลอดภัยนี้เราต้องดูแลตัวเองอะค่ะ จากนั้นก็ได้เวลากลับแล้วนะคะโกก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมทุกคลิปของ Pook2Go สำหรับวันนี้นะคะ Pook2Go ก็ขอจบทริปปารีสสุดประหยัดของพวกเราไว้ที่คลิปนี้นะคะ ยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้กลับบ้านไปพักก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ